เห็นข้อความในภาพที่หนึ่งนี้ที่บอกว่าใกล้ลงถนนขับไล่รัฐบาล สนธิขู่เรียกทหารใช้กฎอัยการศึก อันนี้น่าจะเป็นถ้อยคำด้วยคำพูดของคุณสนธิลิ้มทองกุล ที่จะลงถนนขับไล่รัฐบาลหรือว่าก่อม็อบนั่นแหละครับ แล้วเขาก็ใช้คำว่าขู่ หมายความว่าขู่รัฐบาลจะเรียกทหารออกมาปฏิวัติยึดอำนาจ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารอีก ผมเห็นข้อความเหล่านี้แล้วก็เกิดอาการสงสัยอยากจะถามพวกเราว่า สนธิลิ้มทองกุลมีอำนาจหน้าที่อะไรที่จะมา ไล่ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง หรือจะเรียกทหารออกมายึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ครับ เพื่อจะอ้างปกป้องอธิปไตยไทยและขับไล่รัฐบาลชั่วช้า ถ้าจะลงถนนผมไม่ขัดข้องอายุ เจ็ดสิบแปด แล้ว ถือเป็นการลงถนนครั้งสุดท้ายก่อนตาย อันนี้ก็พูดไว้ในโอกาสเดียวกันนั้น ทีนี้ถ้ามองว่าปกป้องอธิปไตยนั้นถามว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังไม่มีอธิปไตยหรือ อะไรที่ทำให้มองว่าอธิปไตยของไทยถูกคุกคาม หรือว่า เป็นการดึงเอาสถานการณ์ ความขัดแย้งกันไทยระหว่างไทยกัมพูชาตามแนวชายแดนไทยนั้นขึ้นมาเป็นเหตุ หาเรื่องขับไล่รัฐบาลซะเอง ข้อความที่คุณสนธิลิ้มทองกุลประกาศออกมานี้ ผมก็อยากจะสังเกตหรือว่าติดตามดูว่าจะมีนายทุนกลุ่มทุนใดที่จะเป็นท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนเงินหรือว่างบประมาณในการระดมทุนของคุณสนธิลิ้มทองกุลในครั้งนี้ กรณีนี้มันอาจจะเป็นการเบี่ยงเบนจากประเด็นหลักที่คนในสังคมไทยกำลังสนใจอยู่หรือเปล่า คือเรื่องฮั้วสวที่มีการทุจริตกันใหญ่โตนั่นแหละครับ เรื่องฮั้วสวนั้นเหมือนกับว่าถูกกลบถูกลบไป เพราะว่าถูก กระแสหรือว่ามีการปั่นเรื่องม็อบที่จะลงถนนขับไล่รัฐบาลนี้แหละครับขึ้นมา งานนี้ผมอยากจะติดตามดูว่า เรื่องม็อบนี้มันจะทำให้เกิดอาการเบี่ยงเบนหรือว่าเกิดทำให้คนลืม หรือกลุ่มทุนนายทุนท่อน้ำเลี้ยงอะไร ที่จะมาสนับสนุนเรื่องนี้อาจจะมีส่วนมาจากสวหรือเปล่า อันนี้ฝากเป็นประเด็นคำถามข้อสงสัยสำหรับพวกเราที่จะติดตามกันต่อไปว่าม็อบของคุณสนธิลิ้มทองกุลนี้จะจุดจุดติดหรือไม่อย่างไรครับ